คือนักแค่บัดนี้ นักขนาดจะ หล่มบ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยใหญ่มากแล้วน้ำหวานยังเต็มอยู่เลยจ้ะอู้ นัก หางใหญ่จ้ะหูใหญ่ใหญ่ศอก ศอกเด้อจ้ะเด้อ คุณจ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งจ้ะ นี่คือหังที่สามของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็สิเป็น หังบ่ใหญ่จ้ะแต่หัวน้ำหวานใหญ่กระปุกอยู่เนาะจ้ะเนาะ หังน้อยๆแต่หัวน้ำหวานโอเคอยู่จ้ะแล้วก็หังก็เริ่มสิล้างอีกแล้วจ้ะเพราะมัน กายยามแล้วเนาะจ้ะมันเข้าเดือนหกแล้วอ่อนเพิ่นก็จะใหญ่ถ้าเอาครีมตัดมันก็มันก็สิใหญ่เกินนะจ้ะถ้าเอาพ้าซับนี่มันก็สิเอ็ดหัวให้หัวน้ำหวานแตกแม่น้องจูนกะ เบิ่งก่อนว่าสิเอาแบบใดจ้ะแต่ว่าเหลี่ยมเอาสิเอาทางนี้เลยจ้ะขวางตะวันคือกันจ้ะ เบิ่งก็เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ นี่คือหางที่สามเนาะจ้ะ เป็นแผลเลยมันมันตำกิ่งไม้จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำหวานก็ปุกใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่ามันก็ไกล ใกล้สิเป็นหางเก่าแล้วจ้ะหางเก่าแล้วเนาะไอ้ช่วงนางเพิ่นนี่ก็ฟักแล้วทีดแล้วจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ หัวน้ำหวานบักใหญ่จ้ะ หางที่สามของมื้อนี้จ้ะเอาบโดนจะเอาแป๊บเดียว เออใช้ตัวหนีบหนีบอยู่จ้ะง่ายอยู่บ่ยากสำใดจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ กี้เนาะจ้ะแม่น้องจูน เอา เอาอยู่กอนี้ห่างมากอนี้ก็มีอีกแล้วจ้ะห่าง ห่างซ้ำกันใหญ่กว่ากันน้อยนึงใหญ่กว่าห่างเมื่อกี้นี่น้อยนึงเนาะจ้ะใหญ่กว่าห่างที่สามนี่น้อยนึงแต่แม่น้องจูนบ่ได้ถือกล้องลงไปเมื่อกี้นี่ มันก็อยู่กลางกอพูน วันนี้แม่น้องจูนก็ว่ามัน ค่อนข้างสิใช้เวลานะจ๊ะแม่น้องกจูนก็เลยสิผ่านไปก่อนเพราะว่ามันบ่ายแล้วนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้แม่น้องจูนเพิ่งมา มาได้ประมาณ หามานี่บ่ได้ไกลด้วยจ้ะเพิ่งหามาแป๊บเดียว แล้วแม่น้องจูนก็เลยสิลองหาไปเรื่อยๆก่อนจ้ะเพราะว่ามันอีกยาวจ้ะทางนี้อีกยาวมากเลยจ้ะหางที่สี่บ่ได้เอาหางที่ห้าบ่ได้เอาหางใหญ่อยู่จ้ะหางที่ห้าอันนี้คือหางที่หกเนาะจ้ะหางที่หกแม่น้องจูนก็ว่าสิเอาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะค่อนข้างจะ ใกล้ตาเนาะจ้ะแม่น้องจูนก็เลยว่าสิเอาก่อนจ้ะนี่ หางที่หกจ้ะหางที่ห้ากระบือไว้ก่อนจ้ะ หางนี้บ่เก่าสำไดจ้ะ หางนี้น่าจะ สากะเอ็ด นี่จ้ะน้ำหวานยังเต็มอยู่เลยจ้ะนี่ สากะปิดหางจ้ะหางยังขาวๆอยู่นะจ้ะเนาะ คือหางที่สี่ที่เอามือนี้แล้วหางที่บ่ได้เอาอีกก็สองหางเป็น ห้าหก หกหางเนาะมือนี้ หกหางที่เห็นนะจ้ะ เอ่อสามสี่ห้า หกหางที่เห็นแต่เอาเอาคือหางที่สี่ที่เอาเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะหัวน้ำหวานเต็มเลยจ้ะนี่ แม่น้องจูนสิเลือกเอาหางง่ายๆก่อนนะจ๊ะเพราะว่า อันทางที่แม่น้องจูนหานี่อีกยาวอยู่จ้ะ เพราะว่าแม่น้องจูนที่เอาหางที่เอาง่ายก่อน ที่เหลือกระจังว่ากันจะ นี่จ้ะ เป็นหังมันมีหังเก่ามีซากหังเก่าข้างบนนี่จะเห็นไหมคะ มีซากหังเก่าเพื่อนแล้วเพื่อนรุดแล้วเพื่อนมาเอ็ดหังอยู่นี้ หรือว่าเป็นหังเก่าที่ห้างไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ หรือว่ามันรุดแล้วเพื่อนก็เลยเอ็ดต่ออยู่นี้เนาะจ้ะเนาะแม่น้องจูนกะ หกเติบอยู่จ้ะแม่น้องจูนกะสิหาทางเอาเบิ่งก่อนจ้ะ นี่นะจ๊ะ ปรากฏว่ามีแต่หัง หังที่มัน มันหักลงมาจะแล้วมาพาดกับกิ่งไผ่พอดีเนาะ น้ำหวานก็เลยบ่ค่อยมี หัวน้ำหวานอยู่พุ่นจ้ะแต่ว่า มันเป็นห่างๆจังไดบุอันนี้ก็มีน้ำหวานอยู่น้อยนึงเนาะ นี่จ้ะ เออแบบนี้ก็มี อีกครั้งหนึ่งจากครั้งที่เท่าใดแล้วล่ะ หัวน้ำหวานก็ยังโอเคอยู่จ้ะนางก็ยังโอเคอยู่จ้ะ หังนี้หังใหญ่นะจ้ะหัวน้ำหวานบักใหญ่จ้ะแต่ว่ามันมันมันกะคอนเพื่อนหันไปทางไหนนะจ๊ะแม่น้องจูนก็สิเอายากเติบอยู่ เอ่อถ้าคอนเพื่อนติดเลยก็สิยากอีกแล้วจ้ะมันบ่มีบอนให้ตัดนะจ๊ะแม่น้องจูนก็หาเหลี่ยมเนาะก็ได้เหลี่ยมนี้แล้วก็ ลองเบิ่งว่าสิเอามันสิตัดยากเติบอยู่จ้ะลองเบิ่งจ้ะ ติดอหย่างอีกวะ อืม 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 โอ๊ยนักโอ๊ย คือนักแค่บัดนี้ นักขนาดจะ หล่มบ่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นักโอ้ย นางใหญ่นะขนาด โอ้นักขนาดโอ้ย ว่านักแม่กับบ่แม่นด้วยจ้ะ เอาไปไป อืม ถือเป็นหอยเลย หรือสินักแม่ปะ แม่ก็กองอุ้งยอกจ้ะกองอุ้งยอกแต่พอนะให้เบิ่งจ้ะ หังใหญ่มากแล้วน้ำหวานยังเต็มอยู่เลยจ้ะอู้ นัก หังใหญ่จ้ะหูใหญ่ใหญ่ เบิ่งแน่จ้ะ หังใหญ่ใหญ่จ้ะ โอ้แม่น้องจูน หังนี้ก็สุดยอดแล้วจ้ะนี่ ศอก ศอกเด้อจ้ะเด้อ คุณจ้ะ อืม น้ำหวานยังเต็มแล้วนางก็ยังมีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า <laughs> เป็นแผล จะเป็นแผลอยู่เพราะว่ามันต่ำเนาะ แต่ก็โอเคจ้ะ ทางนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย ของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคมากๆ นี่เนาะจ้ะเนาะ เต็มกระติกหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้น้ำหวานห้า หัวจ้ะนี่เนาะหัวน้ำหวานได้ห้าหัวแต่ว่า หัวนางนะจ้ะที่จริงแม่น้องจูนเอาหกหังพอได้จ้ะแต่ว่าหังหนึ่งมันบ่มีหัวน้ำหวานเนาะมันเป็นหังที่มันรุดลงแต่ว่าได้นางบางหังก็ได้แต่หัวบ่ได้นางบางหังก็ได้แต่นางบ่ได้หัวเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะนี่จ้ะคือผลงานมื้อนี้ แม่น้องจูนก็สิลองหาไปก่อนแต่ว่านี้มันก็เต็มแล้วนะ อาจจะหาเบิ่งไว้และอาจจะมาอีกมือใหม่หรือจังไดลองเลาะไปอีกจังน้อยกันจ้ะ กิ่งมันใหญ่นะจ้ะ เอายากเติบ เพื่อสิตัดขาดอู้ หังแก่แล้วอันนี้ อืม อืม อืมดึง อืม อืม เริ่มบ่ายเริ่มค่ำมาก็เริ่มบระวังแล้ว นี่จ้ะหัวน้ำหวานใหญ่เติบ อืม นี่เนาะ โอ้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  น้ำหวานตำอันนี้ โอ้ย นี่จ้า หัวน้ำหวาน โอเคอยู่จ้า นักเติบอยู่ นี่เนาะ นี่เนาะจ้า หกหางจ้าทางเบิร์ดแม่น้องจูนกลับมาแล้วเนาะจ้า นี่เนาะหางที่หกหางสุดท้าย นี่จ้ะมันก็ละทับกันเละตุ้มเป๊ะเนี่ยแต่ว่าแม่น้องจูนเอามาหมายก็คือเป้าหมายก็คือเสียมาเอ็ดน้ำผึ้งอยู่แล้วจะเสียมาเอาแต่น้ำผึ้งมันก็บ่ได้ซีเรียสว่ามันหางมันซีเพหรือบ่เพเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเต็มกระติกแล้ว กะสิบัดนี้กะสิไปอันนี้เอาน้ำหวานจ้ะเอาน้ำผึ้งเนาะแล้วก็สิใส่ขวดไว้ดองยาเนาะจ้ะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ